อ่ะ พามาชมเจ้า Xcmg ทางด้านนี้ฮะ อาจารย์ก้องครับเล่นขี้ตม ฝั่งนี้ ตมล้วนๆนะฝั่งนี้ครับ ตมล้วนๆไม่ผสมอย่างอื่นเลยครับอ้าว ตรงไหนไปได้ไปตรงนั้นครับผม ฝั่งนี้ครับขี้ตมล้วนๆ อ่ะ ตรงไหนติดก็หนีครับผมหนีเอา ไม่ได้ไม่เสียเวลาครับผม โอ้ครับ ความยากลำบากของการขนขี้ตมขึ้นครับเพราะมันใส่ได้น้อยครับพี่น้องเนาะ รู้ครับผมเนี่ยฮะ กลัวแต่ท้ายแตกแค่นั้นแหละครับ เวิร์กนี้ก็ไม่เยอะครับเวิร์กนี้ก็น่าจะ3 วันนี้หายแน่นอนครับนี่เนาะถึงระดับแน่นอน ขอภาวนาฝนอย่าเพิ่งมาว่างั้นไปไป โอ้โหอาจารย์เพชรครับ อาจารย์เพชรไหวไหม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 ครับโอ้ไหวครับผม โอ้ยฮะจอคิวติดคิวแล้วพี่น้อง ติดคิวแล้วติดคิวแล้วไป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  ตรงนี้ขี้ตมล้วนๆครับแต่ว่า จะชันเล็กน้อยครับ โอ้โหครับ ฝั่งทางด้าน เสียแสบครับธนบุรีก็ สนุกสนานกันใหญ่แล้วครับ วันนี้ ทีมงานเสียแสบนี่ขุดสบายแล้วครับ ใช้10 ล้อครับวิ่งสบาย ทางด้านนู้นนี่ เป็น10 ล้อครับ แล้วก็ยืนบนหลังเสือขุดครับสบายๆครับโอ้โหอัดเต็มกล่อง ทีมงานของเราใช้รถ6 ล้อกันครับ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ โอ้โหเนี่ย เราเล่นขี้ตมกันครับ ตักไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็หมดว่างั้น น่าจะเจอดินแข็งแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย นี่แล้วอาจารย์กล้องในใจเย็นครับ ค่อยๆบรรเลงตักใส่เรื่อยๆครับเนาะ ดินนุ่มดินอ่อนดิน ที่ต้มเนี่ยค่อยๆทำครับ ต้องใจเย็นๆครับ อัดเต็มกล่องครับไป แต่งให้พร้อมครับ ไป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  สบายมากครับ แต่หนักจริงๆครับหนักจริงๆไม่มีลั่น แต่ไปได้ครับ อันนี้ไม่ลั่นครับ ไปไปไป นี่ฮะ ถ้าได้ขุดทุกๆวัน พรุ่งนี้วันนี้เที่ยงก็ได้ประมาณนิดหน่อยโอ้ครับพรุ่งนี้ มะรืนนี้ครับตรงนี้อีก2 วัน เวิร์กนี้หายครับ ขออีก2 วันครับฝนจะเพิ่งตกครับผมเนาะ แรงอีกสัก2 วันทิ้งช่วงให้นะครับ2 วัน พวกเราได้มี เห็นหน้างานเห็นผลงานเราได้ออกแน่นอนเนาะ เนี่ย จัดไปพี่น้องสู้กันไป อย่าถอยครับ คำว่าถอยไม่เป็นครับทีมงานนี้ เจ๊งก็สู้ครับ ขาดทุนวันพระไม่มีหนเดียวครับผมเนาะ ขาดทุนสัก10 ครั้ง กำไร90 ครั้งก็เอาครับผมพี่น้องเนาะ คุณทำงานสัก10เอ้ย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  ไหวไหมไหวไหมไหวครับไหวครับพี่น้องไหวครับ ทำสัก10 งาน ขาดทุน2 งาน หรือว่าเสมอตัว2 งานก็ว่ากันไปพี่น้องเนาะ มันไม่มีว่าจะเป๊ะทุกงานหรอกครับ โอ้โหเจอดินแข็งแล้วครับสบายแล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้ว ดึงมาครับดึงมา เอามาผสมครับ เราต้องผสมกับ นะฮะเอามาผสม ต้องผสมกับดินเหนียวครับเนาะ หรือว่าเอาขี้เลนไปก่อนก็ได้ครับ ดินเหนียวเนี่ยตักวันไหนก็ได้ครับเนาะแต่ขอให้ขี้ตมไปก่อน ลุยลุยพี่น้องลุยลุยลุย สู้สู้ครับทีมงานของเรา เราใช้รถขุด2 คันครับทีมของเราครับ ใช้กันที่2 คัน ร่วมด้วยช่วยกันครับพี่น้อง ไปไป สถานที่เทก็ยังลำบากครับเพราะว่าที่เทยังไม่แห้งสนิทเนาะ พอเจอเรื่องของพายุฝนเมื่อวานครับทำให้ที่เทมีปัญหา ฝนตกครับ เราหยุดมา3 วันเต็มๆครับพี่น้อง กับหน้างานของพวกเรา สู้สู้สู้ครับ จัวครับผมจัวจัวจัวนี่ โอ้ฮะ ตักที่2ครับ แดดดีเหลือเกินพี่น้องนะแดดอย่างนี้นี่สบายนะครับแดดอย่างนี้เราดินแห้งเร็วมากครับ พยายามเอาแต่หน้าดินตรงขี้ตมออกก่อนครับเนาะถ้าขี้ตมออกไปได้แล้ว เราก็จะสะดวกสบายในเรื่องของการตัก เอาดินเหนียวทีนึงนะเนาะตอนนี้เราจะเคลียร์ที่ตมให้จบก่อน ไป ไปไป ไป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  ไล่ไล่กันไปครับพี่น้องไล่ไล่กันไป เนี่ยดึงขี้ตมด้านบนออกให้หมดนะครับเนาะ ปัญหาคือสถานที่ทางวิ่งครับมันมีปัญหานิดนึงก็เลย ต้องวิ่งเส้นเดียวกันครับทำให้รถติดอยู่ฮะ ทำงานหน้าฝนไม่มีอะไรราบรื่นนะครับเนาะไม่มีอะไรที่มีสูตรสำเร็จที่ตายตัวหรอกครับ เราเจอปัญหาอะไรมั่งครับเนี่ย ถ้าอย่างพวกเราวันนี้ พรุ่งนี้มะรืนนี้สามารถที่วิ่งได้ตลอด ทั้ง3 วันที่ไม่เจอพายุฝนครับเราก็สามารถที่จะมองเห็นภาพครับ ว่าดินเราออกไปเยอะขนาดไหน เหลือประมาณไหนครับเนาะ ไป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  ทำเที่ยวพี่น้องรีบทำรีบวิ่งครับ รีบอัดครับผม ไปไป ทำเที่ยวกันพยายามทำเที่ยวกันให้เร็วที่สุดครับ จังหวะนี้วิ่งได้วิ่งครับผม ขุดได้ถึงเย็นขุดครับ เวลาไม่มีเยอะครับผมเนาะสมมติว่าเราเลิก5 โมง เผอิญว่าวันนี้ขุดได้ สักทุ่มหนึ่งก็ได้พี่น้อง ทุ่มหนึ่งนี่ก็ถือว่า2 ชั่วโมงที่เราทำงาน มันก็มีโอกาสครับผมเนาะ ได้เยอะพอสมควร ถนนแห่งทางเทดีที่เทดีก็สนุกครับผม ไปพี่น้องไปไป อ๋อ เริ่มคล่องครับทางเริ่มสะดวกแล้วฝั่งนู้น ไปครับ เลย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  ดึงขี้ตมมา ไม่ต้องให้รถลงไปลึกมากครับเนาะ ไม่ต้องปูทางใหม่ครับเราสามารถที่จะดึงมาได้ครับ ขี้ตมมันดึงง่ายครับผมเนี่ยขี้เลน ตรงนี้เหลือประมาณ มองไปแล้วผมว่าพรุ่งนี้น่าจะหายครับเนี่ยตรงนี้ฮะขี้เลนนี้น่าจะหมดครับพรุ่งนี้ด้านบนนะครับเราจะด้านบนแล้วก็ด้านล่างก็เจาะไปรอบที่สองครับ มาเริ่มคล่องแล้วครับแดดเริ่มออก ดินเริ่มแห้ง ที่เทก็สะดวกก็เริ่มคล่องครับ ไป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  เฮ้ย อ้าว ตักสบายมากครับ ขึ้นได้ทางเดียวครับเลยให้มีปัญหาเลยมีปัญหาเรื่องของการ วิ่งนะครับเนาะ ถ้าวิ่งได้สองทางสนุกครับว้าคันนี้ครับลั่นแน่นอนครับคันนี้ ทีมงานมาจากสุรินทร์ครับอาจารย์แปมครับ ทีมงานของเราเองครับผม เคยร่วมงานกันมาแล้วครับ ทุกคนมาด้วยใจครับสู้ต่อไปครับพี่น้อง ไป โอ้โหคันนี้ไม่ต้องห่วงครับ เรื่องความลั่นเรื่องของแรงนี่เหลือๆครับอันนี้แล้วก็ประสบการณ์ โอ้โหฮะโอ้โหฮะ ไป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 รถติดกันนะพี่น้องรถติดคิวแล้ว อย่าใส่เยอะครับมันจะแตกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับผม กับช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ